วันนี้เราก็จะมาเล่น Line Rangers นะครับ ตอนนี้เวลผมเป็น Master 92 นะฮะ U92 เดี๋ยวผมเปิดกล่องเซลลี่ก่อนนะฮะ ได้กา ตัวกาชา1ใบนะฮะ PVP ก็ต้องรอนิดนึงนะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งนะฮะกำลัง reset อยู่ ผมน่าจะจบได้ที่เพชร2นะฮะ ได้ประมาณ140เหรียญ เพชรทองนะไอ้เพชรแดงนะครับ ruby นะครับ ruby นะ น่าจะได้อยู่ ก็ มา เล่น Guild Wars นะครับผม อันนี้เขาตีไป2ป้อมแล้วนะครับ ผมก็ตีที่เหลือให้ดิม นะฮะ อันนี้ 50ดูป้อมก่อนนะฮะ38ตีกันเกือบครบแล้วนะครับ3 90ป้อมนี้น่าจะไม่ตี ก็ นี้ตีไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่บันทึก ก็วิน หมดเลยนะฮะ ผมน่าจะสู้ได้อยู่นะครับ โจมตีเลยนะครับ ก็ ตัวผม คัดมาเป็นตัวโคลัมโบหมดนะฮะ ก็มีเป็ด นะฮะ แล้วก็มีมูลธนูนะ แล้วก็2ตัวนี้นะครับ ก็มีโคลัมโบอยู่หลายตัวอยู่ก็ให้มันบัฟพลังนะครับวันนี้ผมจะโจมตีเลยนะฮะ ลองดูจะสู้ได้ไหมนะครับ เขาออกมาแล้วนะฮะ เขาน้ำแข็งเลยนะครับ ผมก็มาตะก่อน นะฮะ ตัวเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าป้อมแล้วนะ น่าจะชนะได้เลยนะครับตัวนี้ เรียบร้อยแล้วครับเหลืออีก1นาทีนะป้อมแตกแน่นอน เหลืออีก36นะครับ น่าจะจบ แบบสบายๆนะครับผม โอเคป้อมแตกนะครับผม ก็ได้400นะฮะ429นะครับ โบนัสนะฮะ ได้12ก็ตอนนี้ก็ เมื่อกี้เราตีป้อมนี้แล้วนะฮะ นะครับช่วยตีให้จบ นี่ยังไม่มีใครตีนะ นี่เขากำลังสู้อยู่นะครับ ต้องตี3ป้อมนะ ต้องตี3ป้อมนะถึงจะแตก เอานี้เอา อันนี้เวลสูงนะครับ ก็ วันนี้เขาตีไปแล้วนะครับเวล50นี่เวล32ก็ทีมนี้น่าจะพอตีได้เพราะตัวเก่าอยู่เยอะอยู่นะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่3 38เอา38แล้วกันนะครับ น่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับ ก็กระจายกระจายนะครับ ผม กระจายตีนะครับผม โอ้โดนยิงนะ ยิงโดนยิงจากข้างหลังมานะครับผม โดนแชมเปญยิงนะครับแชมเปญยิงแรงนะครับผม ผมพัดไปก่อนดีกว่า มีสิทธิ์แพ้นะครับผม ผมกดอมตะก่อน นะ น่าจะแพ้ได้นะครับผม อ้าวตอนนี้ ดูว่าใครจะ เพียงพัมก่อนนะผมลง โอ้เยอะอยู่ครับผม ผมลงลูกไฟอีกทีหนึ่ง นะครับตายไหมไม่ตายนะครับ ตอนนี้ก็ลุมมาลุม สามตัวครับสามตัวตีอยู่ โอเคชนะนะครับผมชนะเวลา ก็ได้78นะฮะบวกไปแค่2นะครับ โอเคครับผม ได้เข็มกัดนะ เข็มกัดอมตะ ตอนนี้เกียร์ก็ไม่มีนะครับเพื่อลองตีไปนะฮะ ก็ดูคะแนนสูงสุดนะครับ ก็ อยู่ระดับ6นะสำเร็จไป5นะครับ นะ ก็ตีไปก่อนนะครับเพราะว่า เวลสูงๆก็ยังไม่มาครับเขาจะรอตีป้อมใหญ่นะครับตรงนี้จะได้คะแนนเยอะกว่านะ แต่ผม ก็ตีไปก่อนนะฮะ ดู นี่เราก็โดนไปเหมือนกันนะโดนไปเหมือนกัน นะครับ คิววอนะ ภารกิจสำเร็จนะครับก็ รับไปอีกนะครับ อีก3นะอีก 3G นะดาว 3G นะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับผม